อาจารย์มดธีรวุฒิแสวงบุญนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการอธิบายเรื่องการใช้ MATLAB นะครับกับการพลอตระบบ ควบคุมอันดับหนึ่งนะครับ first order นะครับ เดี๋ยวเรามาดู กันสักหน่อยนะครับว่าจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ รวมทั้งชุดคำสั่งที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมจะให้ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ ให้นักศึกษาดูก่อนและก็ให้นักศึกษานะครับ ไปลองประยุกต์ใช้นะครับ กับโจทย์ที่ผมได้ให้ไว้ในภายหลังนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบอันดับหนึ่งนะครับ ในแบบลักษณะโครงสร้างง่ายๆก่อนนะครับ เอาละครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมขอ ซ่อนกล้องก่อนละกัน ครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับก็เป็น สกรีนนะครับของ หน้าจอแล้วนะขึ้นแล้วนะละครับ ระบบ อันดับหนึ่ง นะครับ ระบบอันดับหนึ่ง ระบบอันดับหนึ่งนะครับ ภาษาไทยนะครับ ในภาษาอังกฤษก็คือ first order นะครับ แบบนี้ครับ FIRST first order นะครับ system นะครับ หรือ first order control system ก็ได้นะครับ รูปแบบมาตรฐานของระบบอันดับหนึ่งนะครับ ผมขอใช้โปรแกรม MathType นะครับ แสดงให้ดูก่อนนะครับ ก็ถ้าเรามองนะครับเป็น transfer function นะครับ โดยให้ input คือ rs และ output คือ cs นะครับ อันนี้คือ s domain นะ แปลง Laplace ไปแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ cs นะครับ cs คือ output นะ ส่วน rs ก็คือ input นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ transfer function ใช่ไหม นะครับ เท่ากับ ครับ เท่ากับเศษ1นะครับ ส่วน ts บวก1นะครับ นะ อักษรที่ใหญ่นะครับ อักษรที่ใหญ่คือ time constant นะครับ ค่าคงที่เวลานะครับ รูปแบบที่คุณเห็นนะครับ นี่คือ standard นะครับ หรือระบบอันดับหนึ่งมาตรฐานนะครับ ถ้าผมบอกว่าระบบอันดับหนึ่งมาตรฐาน คุณจะต้องจัดโครงสร้างของ transfer function ให้ได้ลักษณะเป็นเศษ1ส่วน ts บวก1แบบนี้นะครับ ตัวอย่างการใช้งานนะครับ ที่ผมได้เคยสอนคุณไปนะครับ ก็ ตัว t เนี่ยสมมุติว่าถ้าเป็น1นะครับ ดังนั้น มันก็จะเป็น 1s แบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งไม่มีใครเขาเขียนสัมประสิทธิ์หน้า s เป็น 1 เราก็จะเอา 1 ออกไป พอเรามองแบบนี้นะครับ เราก็จะรู้เลยว่านี่คือ first order นะครับ โดยมี time constant เท่ากับ 1 เพราะอะไรก็เพราะว่าหน้า s นั้นเป็น 1 ไง นะครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง แต่คุณจะต้องจัดนะครับ เศษนะครับ ให้เป็น 1 นะครับ และส่วนนะครับ ซึ่งเป็นบวก1เนี่ย จะต้องบวก 1 เสมอนะครับ ส่วนเลขอื่นๆนะครับ จะต้องเอาออกไป เอาไปอยู่ในรูปแบบของ factor อยู่ด้านหน้าวงเล็บนี้นะครับ ตัวอย่างอื่นๆนะครับ สมมุติว่าถ้าเป็นเศษ1ส่วน 2s บวก1หมายความว่าอะไร หมายความว่า time constant นะครับ คือ 2 วินาที หมายความว่าอะไรครับ time constant ค่าคงที่เวลาก็คือค่าที่ในแต่ละค่าคงที่เวลาของระบบอันดับหนึ่งเนี่ย มันจะมีประมาณมันจะเข้าสู่ steady state นะครับ สภาวะคงตัวที่ 4 นะครับ ถึง 5 นะครับ อยู่ที่เราพึงพอใจว่าเราต้องการ 4 หรือ 5 ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพลอตดูนะครับ แล้วเราก็จะทราบดีเลยว่ามันจะให้ค่าคงที่เวลานะครับ ในลักษณะของมันแบบไหนนะครับ ถ้าเป็น 1s เนี่ย 1 วินาทีนะครับ ก็จะผ่านไปนะครับสำหรับค่าคงที่เวลาเท่ากับ 1 แต่ถ้าเป็น 2s หมายความว่าค่าคงที่เวลานะครับ 1 ค่านะครับจะเท่ากับ 2 วินาทีนะครับพูดไปทั้งสิ้นเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวเรามาลองพลอตกันดูเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ transfer function นะครับ คือเศษ1ส่วน s บวก1ครับนะครับ เรามาดูกันครับ นี่คือโปรแกรม MATLAB นะครับ อันดับแรกนะครับ เราใช้คำว่า num นะครับ ซึ่งเป็นย่อมาจากนะครับภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า numerator นะครับ num นะครับ มันไม่ใช่คำสั่งที่ fix หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เราตั้งไว้เป็นตัวแทนคำว่าเศษนะครับ ถ้าต้องการให้เป็นเศษ1นะครับ ก็คือวงเล็บนะครับ เปิดปิดนะครับ แบบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใส่ 1 ไปนะครับสำหรับส่วนนะครับ เราใช้คำว่า denominator นะครับ หรือ den นะครับ เท่ากับ t นะครับ เป็น 1 นะครับ ก็คือ 1s บวก1ดังนั้นเราก็จะใส่เป็นแบบนี้นะครับ วงเล็บเปิดปิดนะครับ ด้วยวงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เป็น 1เคาะเว้นวรรคแล้วก็ 1 แบบนี้ครับ ระบบนะครับ transfer function นะครับ ตอนนี้มันยังไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราใช้คำสั่งที่ชื่อว่า tf นะครับ num และก็คอมมาด้วย den นะครับ และมันจะผนึกนะครับ ทั้งเศษและส่วนกลายเป็น transfer function ครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้เรากำหนดแล้วตัวแปรนะครับ ชื่อ num และก็ชื่อ den นะครับ เป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่รู้จัก transfer function เรากำหนดต่อมานะครับ ว่าชื่อ g1 แล้วกันนะครับ g1 เป็น transfer function นะครับของระบบเนี้ยระบบตัวอย่างแรกที่เราจะใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ g2 เป็นตัวอย่างถัดไปแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องใช้หลายหลายหลายชื่อไง ฉะนั้นผมก็จะใช้ g1 ใช้ g2 ใช้ g3 แบบนี้นะครับ เข้าใจง่ายดีนะครับ ต่อมาครับ ใช้คำสั่งที่ทำให้มันเข้าใจเป็น transfer function นะครับ โดยการใช้คำว่า tf ครับ วงเล็บนะครับ อันนี้เป็นวงเล็บโค้งนะครับ เปิดปิดนะครับ ไม่ต้องใส่เครื่องหมายปิดนะครับ หลังตรงนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ลูกน้ำตรงนี้นะครับอ่ะใส่ num นะครับ แล้วก็คอมมาด้วย den นะครับ แค่นี้ครับ ไม่ต้องใส่ตัวนี้นะครับ ขอ enter ครับ ตอนนี้นะครับก็จะได้ first order แล้วนะครับ ก็คือเศษ1ส่วน s บวก1นะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปถ้า g 2ล่ะ ผมอยากให้เป็นเศษ1ส่วน2 s บวก1ล่ะ ทีนี้ทำยังไง เราก็อาจจะสร้างเป็นนะครับ เป็น เศษ num นะครับ2เท่ากับ วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ แบบสี่เหลี่ยมนะครับ ใส่ไปนะครับ เป็นเศษเป็น1นะครับ ต่อมา den นะครับ den 2 den ไม่มีอะไรนะครับ เราแค่สร้างมันขึ้นมาเพื่อให้มันแตกต่างจากชุดคำสั่งชุดแรก มันจะได้ไม่ต้องใช้ซ้ำกันนะ นะครับ ผมก็ใส่อะไรครับ 2 แล้วก็ 1 ครับ แบบนี้นะครับ2นี่ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า s ไงครับ ส่วนตัวหลังก็คือสัมประสิทธิ์หน้า s แต่เป็น s กำลังศูนย์ไง มันก็เลยเรียงลำดับจากสูงไปต่ำนะ พอเราใส่แค่ 2 อันเนี่ย มันก็จะเป็นแค่ s กับตัวเลขใช่ไหม แต่ถ้าเราใส่3 3 3ช่องอะเว้นอย่างเงี้ย อย่างเช่น 1 2 1 อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอะไรครับ มันก็จะเป็น s กำลัง2บวก 2s บวก1นะครับ ไม่น่างงนะ เคยสอนหลายครั้งแล้วนะครับ ต่อมา ขอ enter ครับ เราจัดเป็น transfer function ชื่อ g2 นะครับ g2 นะครับ เท่ากับ tf วงเล็บที่เป็นแบบโค้งนะครับ วงเล็บแบบโค้งนะครับ และไม่ต้องปิดด้วย เขาเรียกว่านะคอมมานะครับ นะครับ เราใส่แค่อะไรครับ num 2นะครับ แล้วก็ den 2นะครับ ไม่ต้องไปปิดนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ปิดนะ เราจะรันไม่เห็น อ่ะ ลองใส่ดูก็ได้ อ่ะ ถ้าเราใส่ปิดอย่างนี้ เห็นไหมมันจะขึ้นบรรทัดถัดมา เพราะมันรันต่อคำสั่งถัดไป ฉะนั้น แต่มันก็เก็บไว้แล้วแหละว่า g2 คืออะไร อ่ะ คุณก็ต้องพิมพ์อีกครั้งไง เสียเวลา g2 แล้วคุณก็เคาะ enter นะครับ ก็คือเศษ1ส่วน1 2s บวก1เห็นไหมครับ นะ นักศึกษาไม่น่างงแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพลอตกัน เราจะพลอตยังไง อันดับแรกนะครับ ถ้าไม่รู้คำสั่งนะครับ ก็ไปที่ G1 ก่อนก็ได้ คุณจำ G1 ได้ใช่ไหมครับ G1 นะครับ มันเก็บเป็นพารามิเตอร์เป็น transfer function แล้วนะครับ ก็คือเศษ1ส่วน s บวก1แล้ว คุณมองไปทางซ้ายนะครับ ที่เป็น workspace นะครับ คุณเห็นไหมมันมีทั้ง G1 กับ G2 นะครับ คุณเลือก G1 ครับ คลิกไว้นะครับ แล้วคุณก็มองไปที่ plot เห็นไหม มันขึ้น plot มาเองนะครับ เลือกที่ step plot ครับ นะครับ step plot คลิกไปเลยครับผม นี่คือผลตอบสนองของระบบอันดับหนึ่งที่เราต้องการครับ นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าที่ 1 วินาทีนะครับ มันจะต้องผ่านไป 60% กว่าๆจริงไหมครับ ก็ลองเอา เมาส์นะครับ คลิกไปที่เส้นเลยนะครับ แล้วก็ลองดูว่าที่ time เนี่ยเท่ากับ 1 วินาทีเนี่ยเลื่อนได้เห็นไหม ลองขยับดู 1 วินาทีเฉยๆเนี่ยเห็นไหมครับของ G1 เนี่ย amplitude จะได้ 0.633 หรือ 63% ก็ถูกต้องตามค่าคงที่เวลาเห็นไหมครับ2 เท่าคืออะไร หรือ2 time constant คืออะไร ก็คือผ่านไปอีก 1 วินาทีนะครับ ก็คือ 2 วิ เลื่อนไปนะครับ มันก็จะตรงกับ เส้นที่เป็น guideline ไว้นะครับก็พยายามขยับให้ตรงนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้2นะครับ2วินาทีก็คือ2 time constant ได้ amplitude 0.865 หรือ 86% เห็นไหมครับต่อไป time constant นะครับ ไปที่ 3T นะครับ3ค่าคงที่เวลา นะครับก็คือ 0.95 หรือ 95% ก็ใกล้แล้วนะใกล้และก็เข้าสู่ steady state นะครับ อยู่ที่เรานะครับ ส่วนใหญ่ก็นิยมปัดไว้ที่ 4 นะครับ เห็นไหมครับ 0.982 นะครับ หรือ 98.2% เห็นไหมครับ และ 5 ครับก็น่าจะใกล้ 1 มากๆแล้วครับ เพราะว่า input เราป้อนเข้ามาเป็น1ไงครับ คือ 0.993 นะครับ หรือ 99.3% นะครับ เอาละครับ เรามาดู กรณีที่ transfer function นะครับ เป็น G2 เห็นไหมครับ G2 เศษ1ส่วน 2s บวก1ฉะนั้นแต่ละค่าคงที่เวลาจะใช้เวลาถึง 2 วินาทีระบบจะช้าขึ้นนะครับ ระบบเร็วก็คืออะไรครับสัมประสิทธิ์หน้า s อะ เลขมันน้อย แต่ถ้าสัมประสิทธิ์หน้า s มันเลขเยอะ ก็แปลว่าระบบมันช้าเดี๋ยวเรามาดูระบบช้าเป็นยังไงกด step plot นะครับ คลิกไป ภาพที่ได้นะครับเหมือนเดิมเลยแต่สังเกตแนวนอนดีๆ เห็นไหมครับว่า 1 ค่าคงที่เวลานะครับ ก็คือ 2 วินาทีนั่นเองจะไม่ใช่ 1 แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราก็เลื่อน time ไปให้ได้ 2 ตรงๆ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น 0.632 นะครับ นี่ก็คือ ค่าคงที่เวลานะครับ 1 เท่านะครับ ต่อไปค่าคงที่เวลา 2 เท่าก็คืออะไรครับ 4 วินาที มันก็คาดการได้ง่ายเห็นไหม คุณก็ลากเมาส์นะครับ ให้ time มันตรงๆ เห็นไหมครับ อยู่ที่ 0.865 หรือ 86.5% เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือค่าคงที่เวลานะครับ ในรูปแบบของ 2s นะครับ เมื่อมันผ่านไป 2 เท่านะครับ ต่อไป เป็น 3 เท่านะครับ 3 เท่าก็ต้องใช้เวลาถึงเท่าไหร่ครับ 6 วินาทีเห็นไหมครับ เราก็จะต้องใช้เมาส์นะครับ ขยับขยับขยับให้มันตรงเลข 6.0 นะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ 0.95 นะครับ amplitude ที่ได้หรือ 95 นะครับ ไม่น่ายากเกินความสามารถนะครับ ไล่ไปนะครับ เป็นแบบนี้ เอาล่ะ ตอนนี้นะครับ ผมก็ให้นักศึกษานะครับ สามารถพลอตได้แล้วเนอะนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าผมใช้ G1 G2 นะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ โดยการกด Ctrl ค้างนะครับที่ G1 และ Ctrl ค้างที่ G2 แล้วกด Step Plot ขึ้นไหมดูซิ ได้นะครับ เห็นไหมครับ ทั้ง 2 ระบบก็จะนำมาถูกเทียบกันนะครับ และอันไหนของ G1 อันไหนของ G2 นะครับ สมมุติว่าถ้าเราไม่มีความรู้นะครับ เราก็อาศัยค่าเดิมก็คือ อ๋อ ค่า time constant เท่ากับ 1 นะครับ กับค่า time constant เท่ากับ 2 นะครับ เห็นไหมครับ G1 นะครับ ก็คือเส้นกราฟสีน้ำเงิน เห็นไหมครับนะเห็นไหมครับ G1 เห็นไหมพอเราคลิกเมาส์ไปมันก็บอกว่านี่คือ G1 นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่า พอเอามาเทียบกันเห็นไหมครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ เป็นตัวแทนของ G1 ซึ่งก็คือเศษ1ส่วน 1s บวก1หรือเศษ1ส่วน s บวก1เนี่ย มันเข้าสู่นะครับ steady state นะครับได้รวดเร็วกว่านะครับที่ไม่กี่วินาทีมันก็เข้าแล้วครับนั่นคือ 6 วิครับ เข้าสู่เป้าหมายเรียบร้อยแล้วครับในขณะที่ G2 นะครับคือเศษ1ส่วน 2s บวก1นะครับระบบจะช้าขึ้นเห็นไหมครับอย่างที่ผมได้บอกไว้ใช้เวลาถึง กี่วิครับ12 วิครับ ถึงจะเข้าสู่ steady state ครับถ้าผมมองว่าเข้าที่ time constant นะครับที่เท่าไหร่ดี แบบมองเข้าสู่เป้าหมายก็คือเข้าสู่6อ่ะกับอีกอันหนึ่งเห็นไหมเข้าสู่12ใช่ไหมมองจากเส้นอันนี้มองด้วยตานะแต่ถ้ามองด้วยค่าคงที่เวลาที่เราเคยคำนวณไว้5เท่านะครับ5เท่าก็อยู่ตรงเรานี้ เห็นไหมครับถ้าเอาตามแบบคำนวณเลยอันนี้มองด้วยตาไงมองดูว่าเส้นมันทับ1ที่เมื่อไหร่แต่ถ้าเรามองที่ time constant นะครับ1 2 3 1 2 3 4 5นะครับ ใช้เวลา10โอเคนะครับ2จุดนี้เห็นไหมครับว่า G1 เร็วกว่า G2 ครับ แต่โจทย์ที่ผมจะให้นะครับมันจะมีความซับซ้อนครับ ผมจะให้โจทย์ที่มีลักษณะ พฤติกรรมแบบ คุณจะต้องจัดเศษส่วนให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยทำนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะต้องจัดเศษยังไงนะครับเอาละครับเรามาดูกันเล่นๆแล้วกันสักโจทย์ข้อหนึ่งเผื่อใช้เป็นไอเดียนะครับในการทำการสอบนะครับ นี่คือโครงสร้างของ first order นะครับที่เป็นมาตรฐานถ้าผมให้โจทย์ที่มีความซับซ้อนขึ้นล่ะ เช่น transfer function เป็น 3 นะครับเอาใหม่ใส่เศษส่วนก่อนนะครับ3ส่วนด้วย 12s บวก6นะครับเศษ3ส่วน 12s บวก6ฉะนั้นนะครับถ้าคุณพลอตเลยก็ทำได้นะครับเรามาดูกัน ก่อน นะครับเศษ3ส่วน 12s บวก6นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมปิดกราฟเดิมก่อนนะครับ ขอเคลียร์นะครับขอเคลียร์พารามิเตอร์ให้หมดก่อนนะครับโดยการเคลียร์ command ก่อนและก็เคลียร์ workspace ครับ ให้เรียบร้อยครับเอาละครับต่อมาใส่ครับ numerator นะครับหรือเศษนะครับคืออะไรครับคือ3นะครับ และก็ denominator นะครับ12กับ6ใช่ไหมครับเมื่อกี้12และก็6นะครับ ต่อมานะครับกำหนดใช้นะครับ g เท่ากับ tf วงเล็บนะครับ นำเด่น เราสามารถพลอตแบบนี้ได้เลยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับเศษ3ส่วน 12s บวก6ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาดูกราฟครับเกิดอะไรขึ้น คลิกที่ g ครับข้อสังเกตนะครับมันไม่ใช่รูปแบบที่มีลักษณะเหมือนมาตรฐานละมาตรฐานคืออะไรครับ3เนี่ยต้องเป็น1 6ต้องเป็น1นะครับและปัดทุกอย่างออกมาเป็นแอมพลิจูดด้านนอกนะครับ เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้นอ้าวมันไม่ใช่ 1 เป้าหมายที่เราได้มันกลายเป็น 0.5 ครับ นะครับเป้าหมายที่เราควรจะได้มันไม่ใช่ 1 แล้วมันเป็น 0.5 อันดับแรกนะครับแล้วก็1เท่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หรือ1 time constant นะครับ1เท่า1 time constant มันถูกลดสัดส่วนลงมานะครับทำให้ดูยากลงมามากเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีการลดทอนลงฉะนั้นเรากลับมาดูที่รูปใหม่อีกครั้งก่อน ฉะนั้นการใช้เศษ3ส่วน 12s บวก6ทื่อๆเลยโดยการพลอตเข้าไปใน MATLAB เนี่ย คุณอาจจะไม่เห็น สิ่งสำคัญที่หายไปนะครับคือการถูกคูณลดลงไปดังนั้นเราจะต้องกลับมาที่สมการก่อน นะครับเศษ3ส่วน 12s บวก6เราจะต้องจัดรูปให้เป็นลักษณะ เป็น standard ให้ได้นะครับอันดับแรกนะครับจัดการ กำจัด 12 ออกมาก่อนครับและก็นำ3ออกมา นอกโครงสร้างนะครับเป็นแบบนี้ครับนักศึกษา ผมขอ แก้สมการนะครับในโปรแกรม MathType ไปเลยนะครับอันดับแรกนะครับดึง3ออกมาก่อนดังนั้น ในวงเล็บนะครับก็จะ ไม่มี3แล้วใช่ไหมครับก็จะเป็น1นะครับในขณะนี้ก็จะเป็นอะไรครับ 12s บวก6นะครับต่อมาครับอันดับต่อมากำจัดอะไรครับกำจัด6นะครับกำจัด6ให้เป็น1เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเราไปกำจัด12เนี่ย6ก็ยังคงเป็นตัวเลขต่อไปใช่ไหมครับเรามีจุดประสงค์ต้องการกำจัด6และทีเนี้ยเลขตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะชัดเจนเองครับว่าค่า time constant ที่1เนี่ย ที่1ค่าเวลาเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับอันดับแรกนะครับ กำจัด6นะครับกำจัด6ไม่ยากเลยใช่ไหมครับโดยการอะไรครับหาร นะครับ1ส่วน6ทั้งเศษและก็1ส่วน6ทั้งส่วนครับเป็นแบบนี้ครับ ลากลงมานะครับ ดังนั้นผมก็ใช้นะครับ ขออนุญาตแทรกเข้าไปตรงนี้นะครับ fraction นะครับ ก็คือเศษ1ส่วน6แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เศษ1ส่วน6แบบนี้ ผมเขียนให้ดูง่ายๆนะเพื่ออะไรครับพอเอาเศษ1ส่วน6คูณเข้าไปในเศษและเศษ1ส่วน6คูณเข้าไปในส่วนนะครับมันก็จะได้เป็นแบบนี้ครับดูที่บรรทัดถัดมานะครับ ฉะนั้นนอกวงเล็บก็จะเป็น3นะครับและก็เป็นวงเล็บอย่างนี้ใช่ไหมครับ1ส่วน6ก็เป็นเศษอยู่ด้านหน้านะครับพจน์เศษ ในขณะที่พจน์ส่วนนะครับ ก็เป็นอะไรครับ12ส่วน6ใช่ไหมครับ 12 ส่วน 6 และก็คูณกับ s บวกนะครับ บวกเศษ6ส่วน6แบบนี้เห็นไหมครับ พอผมใช้โปรแกรมนะ <laughs> มันอาจจะดูแปลกตานะครับ มันจะไม่เหมือนเราใช้ปากกาเขียนนะครับ เอาละครับ6ส่วน6ตัดกันเหลือ1นะครับ ไม่มีอะไรยากเลย6ส่วน6ตัดกันเหลือ1นะครับ และก็12ส่วน6 6 2 12นะครับ ไม่น่ายากเกินความสามารถนะครับ เป็น 2s ครับ ดังนั้นนะครับ1ส่วน6ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะ กลายเป็นเศษ3ส่วน6ด้านนอกนะครับ เป็นแบบนี้ครับ และพจน์นี้ก็จะเป็น1ครับ3ส่วน6นะครับ ก็คือ1ส่วน2ใช่ไหมครับ1ส่วน2ก็คือ 0.5 นั่นเอง นะครับ ดังนั้นแปลว่าอะไรครับ เราพิจารณาแบบปกติเลยครับ และเรานำมาคูณกับ 0.5 ในภายหลัง ดังนั้นนี่คือสาเหตุที่ผลการพลอตนะครับ ของเศษ3ส่วน 12s บวก6เมื่อพลอตไปแล้วนะครับ มันจึงกลายแอมพลิจูดเป็น 0.5 นั่นเอง ก็เพราะว่าตอนแรกเราพิจารณาแบบโครงสร้างปกติก่อนนะครับ ใน ตัวนี้นะครับ เศษ1ส่วน 2s บวก1ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อได้เสร็จแล้วนะครับนำมาคูณนะครับกับ ค่าเกณฑ์นะครับก็คือ 0.5 นั่นเอง ฉะนั้นมันก็จะลดลงมา เป็นการบ่งบอกว่าอะไรนะครับ เมื่อเราจัดรูปอยู่ในเศษ1ส่วน 2s บวก1หมายความว่าค่าคงที่เวลานะครับ ในแต่ละค่าคงที่เวลาใช้เวลาถึง 2 วินาที กลับไปดูที่รูป ผมพอดไปแล้วหรือยังนะครับ ฉะนั้นนะครับ1ค่าคงที่เวลานะครับ จะใช้เวลาถึง 2 วินาทีครับ นะครับ ก็ดูว่า time เนี่ย 1.8 1.9 แล้วก็ 2 เห็นไหม ขยับดิ้นไปดิ้นมา 1.99 พอดีมันไวมือไปนิดนึงครับ ขอไป <laughs> มัน snap ไม่ครับ เอาละครับ ประมาณนี้ มันก็อยู่ที่ราวๆ 0.315 หมายความว่าอะไรครับ เพราะสุดท้ายนะครับทำไมค่ามันถึงไม่ได้ 0.6 อะไรล่ะ แต่มันก็นับเป็น 60% ไง เพราะว่าเต็มมันคือ 0.5 ไง ใช่ไหมครับ ฉะนั้นครึ่งหนึ่งมันคืออะไรครับ 0.25 แล้วก็ 60% ของมันก็คือประมาณ 0.315 ก็ถูกต้องใช่ไหมครับ นะครับ 1 ค่าคงที่เวลา 2 ค่าคงที่เวลานะครับ 3 ค่าคงที่เวลา 4 ค่าคงที่เวลา แล้วนี่ก็คือ 5 ค่าคงที่เวลาครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ เข้าสู่เป้าหมายนะครับที่ 0.5 นะครับ ก็ เป็นไงบ้างครับ บางครั้งนะครับ transfer function มันให้มาไม่ใช่ plot ไปอย่างเดียวนะครับ จะต้องรู้ด้วยว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมอยากจะบอกนักศึกษาให้ลองหัดทำตรงนี้ให้รู้เรื่องนะครับ และเดี๋ยวผมจะให้โจทย์ไปนะครับ เป็นการทำนะครับ และพลอตส่งมาให้ผมดู โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับนักศึกษาน่าจะเข้าใจนะที่ผมอธิบายนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ลอง re นะครับ re แล้วก็ run ซ้ำอีกครั้งนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือระบบอันดับ1ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นระบบอันดับ2ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ